คุณสมใจนะครับถามเข้ามาว่ากลุ่มแบงก์ตอนนี้น่าลงทุนไหมคะ ราคาตอนนี้ต่ำ book นะต่ำ P/BV นะครับกลุ่มแบงก์เนี่ยเป็นหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ผมให้ความสำคัญแล้วก็มองมันอยู่นะมองและจ้องมันอยู่เลยแหละนะครับแต่ว่ากลุ่มแบงก์ที่ผมมองก็จะเป็นหุ้นแบงก์ที่เป็นแบงก์ขนาดใหญ่นะไม่ใช่แบงก์ขนาดเล็กนะครับถามว่าปันผลวันนี้ก็ต้องดูปันผลวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะ 5% ผมว่าแต่ละตัวน่าจะเกิน 5% นะครับแล้วก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น คนอาจจะมองว่าเฮ้ยแบงก์จะเจ๊งไหมในอนาคตผมว่ามันก็ยากนะถ้าแบงก์เจ๊งเนี่ยทุกบริษัทในบ้านเราก็เละเทะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่มันจะเจ๊งเจ๊งหมายความว่าเจ๊งแบบเจ๊งไปเลยอ่ะแบบขาดทุนเละเทะแล้วก็แบบปิดบริษัทออกจากตลาดหุ้นไปเลยเนี่ยผมมองว่าความเป็นไปได้แบบนั้นคือยากมากยากแบบมากๆยากแบบมากๆๆๆนึกออกปะเพราะมันคือฐานของประเทศไงนะครับผมมองว่าทางรัฐบาลหรือทางอะไรก็แล้วแต่ ไม่ยอมหรอกครับที่จะให้แบงก์เจ๊งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แบงก์ต่ำ book value ต่ำ P/BV แล้วนะครับต่ำเหลือแค่ 0.5 0.6 เองมั้งนะต่ำมากๆบางตัวต่ำแบบต่ำต่ำมากอ่ะ <laughs> บางตัว 0.4 0.3 อย่างเงี้ยผมว่า หุ้นกลุ่มแบงก์เนี่ยเป็นหุ้นที่ เหมาะกับการที่เราจะเก็บแล้วสะสมระยะยาวนะครับ